ชิงอาบาน่ารักมากสมบุก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้บาบอซัมเปียบ ชิงอาบาเป็นนางฟ้าน่ารักมากส่วนปุกก้างานวิวาห์ไม่น่ารักทำแบบนี้แม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้บาบอซัมเปียบ ได้ยินเสียงสาวน้อยกรี๊ดปุกก้าแต่งชุดงานวิวาห์ปุกก้าไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือน ปุกก้ากับฟรุตตี้บาบอซัมหน้าตาเหมือนเหมยเปียบได้ยินเสียงโมย่าอยู่ในเตียงนอนโมย่าเสียงพูดปานกลางขึ้นปานกลางขึ้นเสียงเบอร์เล็กไอ้นี่ไอ้ไอ้ตัวสีส้มทหารล่ะ ไอซ์อีเฮียมายี่สาวรการเอิร์ดอีนาด้านไม้สิบหญิงครีม อันปาแมนทำแบบนี้เหมือนกับเป็นวินนี่ดอกผู้มีผู้เปียบไทยสีพิกีเบสคีดีเลยสีผู้ชายมอส โมย่าทำแบบนี้ แม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้องุ่นดำเนินเปียบมันอยู่นี่ไอซ์อีเฮียไทยสิบห้ายี่สองอย่าเป็นหุ่นกับแก้มเอิร์ดอีนาด้านทำแบบนี้หมายสิบหญิงครีมไอซ์อีเฮียยี่สองแก้มเอิร์ดอีนาด้านหมายสิบหญิงครีม ภูกลองฮิวสวนน้ำไร่ฟาร์มสวนเกษตร รีวิวภูกลองฮิว ภูกลองฮิว ชมสวนสวนน้ำสนามเด็กเล่นมีที่พักภายในพื้นที่นี้ด้วย ทั้งมีสวนองุ่นเช่ารถจักรยานหรือรถ เอ ที วี สวน สระว่ายน้ำภูกลอง ภูกลองวอเตอร์พาร์ค มันมีการ์ตูนชื่อเทเลทาบิสเพราะมีเจ้าหญิงสโนไวท์ มีสนามเด็กเล่นกันอย่างสนุกสนาน โมย่าเหมือนกับฟรุตเตี้ยงหุ่นดำเนินเปียบ อันบาแมนทำแบบนี้มาวินนี่เดี๋ยวผู้มีผู้เปียกอยู่นี่ ภูกลองวอเตอร์พาร์ค อาจที่คลิป ภูกลองฮิลไร่แสนสวยที่แอบอยู่กิจกรรมแนะนำชมไร่องุ่นถีบเรือเป็ดถ่ายรูปเล่นสวนน้ำรับประทานอาหาร ภูกลองฮิล อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาของภาค โมย่านี่เอง โมย่านอนหลับแม่หน้าตาจะมากับรุเดียหมูดานันเดียวอยู่นี่ มินตี้จ้องนามิดะคุงหน้าตาเสียงภาพเหมือนพัทรพลสร้อยจับเปียวและภาพการ์ตูนมินตี้สอบเรียนบัลเล่ มินตี้เล่นน้ำที่ภูกลองวอเตอร์พาร์ค เล่นสไลเดอร์ เด็กผู้ชายทำแบบนี้ไม่น่ารักเด็กผู้หญิงทำแบบนี้น่ารัก รู้เรื่องสิไปไปสิไปสิอันนี้พี่เจได้บอกริมน่ารักไม่น่ารักทำแบบนี้เหมือนไว้กับไม่ใช่ค่ะตอนเดียว โป๊กกับไลล่าอาบน้ำคอหรือไหลเบอร์สี่เก้าโป๊กกับไลล่าเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายไม่น่ารักเลยแม่โกกามา พี่น้องทะเลาะกันอีกแล้ว ฟ้าสาชแนล พี่สาวถูก โดนน้องสาวรังแกน้องพี่สาวทำร้ายน้อง พี่สาวรังแกน้องแม่ตีลูกห้ามตีน้องพี่สาวทำร้ายน้อง แม่ตีลูกห้ามตีน้อง ภายในมีกิจกรรมมากมายและมีที่พักด้วย ภูกลองฮิล หนูแอนเป็นจิงโจ้บีบีเป็นคิงโก้หนูแอนเวฟบีเอ็ม แรกเริ่มเรียนรู้ของหนูน้อย แอนไม่อยากให้โลกนี้มีสีเดี๋ยวเป็นภาพขาวดำน่าเกลียดน่ากลัวโจโจ้หนูแอนบีบีทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย พี่โจกำลังระบายสีอยู่ ได้ยินเสียงบุกก้าบุกก้าไม่น่ารักทำแบบนี้น่าบอกรุกี้วาวโซเบียหน้าตาเหมือนหมวยเบี้ยวเลย
จำไม่ไหวหรอกค่ะ หมดหรือยังคะเนี่ย
ฮ่องฮ่องฮ่อง
ยังจริงๆแล้วนะยังมีสีอีกตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ้หมาหาวน่ารักจังเลย เนสน่ารักบราไม่น่ารักแม่มอน่ารักป้าป้าไม่น่ารัก
ไม่เอา
ปันปันฉีดวัคซีนนี่ปุ๊บกับไลล่าอาบน้ำคอหรือไหล่เบอร์ยี่สิบเก้า
คราม โอ้อีกตั้งเยอะแยะ
ปุ๊บกับไลล่าเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายไม่น่ารักทำแบบนี้เหมือนแม่โกอาม่า
ไปจำ
เอริกาโอมิโร่เดี๋ยวตอนนี้โคจะโดนละ หนูแอนเป็นเว็บบีบีเป็นบีเอ็ม พี่โจงีตั้งใจพูดเท่าใจ
ว้า แต่แอนไม่อยากเลย
โจโจ้หนูแอนบีบีสามสามไม่น่ารักเลย
ไม่อยาก ไม่อยากอะไรเหรอ
ป๊กกับไลล่าคอหรือไหลเบอร์สี่เก้าป๊กกับไลล่าเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายไม่น่ารักเลย หนูแอนไม่อยากให้โลกนี้มีสีภาพขาวดำทำให้มีสีไม่สวย
ไม่ยากหรอกนะ ก็ค่อยๆ
สามีตีตรา
เดี๋ยวก็จำได้
ทำเหมือนกับฟรุตตี้ราชาทุเรียนราชินีมังคุด
ไม่อยาก
โป๊ก
ไม่อยากอะไรเหรอ
ไข่เจียวโป๊กไข่ไก่ซีอิ๊วปลาไม่ต้องเป็นเลมอนเป็นเดลต้าเอาส้มมาตีไข่ไข่เจียวฟูฟูทอด
ก็ไม่อยากให้โลกนี้มีสี
ไลล่าไข่ดาวมาทอด โป๊กกับไลล่านิสัยไม่ดีเพราะถูกโดนนวลตีเอา
โอ้
เบบีทารกเด็กผู้หญิง
ชอบแบบนี้
เบบีทารกเด็กผู้ชาย
ต้นไม้ท้องฟ้า
โป๊กน้องเด็กอินดี้ไลล่าแพรวา
นก แม้แต่ก้อนเมฆ หมา แมว ไก่ รุ้งทีน้ำ
โป๊กกับไลล่าเพราะถูกโดนนวลตีเอาโป๊กกับไลล่าแก้ผ้าตีทั้งสองคนเพราะถูกโดนนวลตีเอานวลจัดการโป๊กกับไลล่า
มีสี มันจะมีความหมายอะไรล่ะ นั่นสิ
นอนห่มผ้าเยอะๆเฮ้ายาวๆโมย่าฝันเห็น
ที่พาดอยู่บนฟ้า ดูสิ
ครอบครัวไปภูตะวันรีสอร์ทและน้ำที่ภูกลางวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์วันเกิดของโมย่า
อะไรเหลืออยู่ แต่
โมย่าหน้าตาเหมือนกับฟรุตตี้องุ่นดำดำเยอะเลยในน่ารักไม่น่ารักไม่ว่าน่ารักป้าป้าก็ไม่น่ารักป้าป้าเสียสีที่บอกไก่ล่าพลาภาษาหน้าตาท่าสวยจะเหมือนกับเบียร์กับเวเบียปุกก้าสกีสปอร์ตเมริตปุกก้าเบียร์หมดปุกก้ายิ้มเห็นฟันได้ยินเสียงปุกก้าปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยแม่น่ารักปุกก้ากับฟรุตตี้บาบอสมหน้าตาเหมือนหมวยเปียบ
นี่ เหรอ ไหนล่ะ
ชิงอาบาน่ารักมากปุกก้าไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนกับวูดดี้วาซอเบียเลย
แค่รู้ว่าเป็นแบบ
วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์วันเกิดโมย่า ฝันภูตะวันรีสอร์ทแวะร้องเพลงที่ท็อป ร้องเพลงท็อปหรอ
นั่นสิ
มินร้องเพลงที่ท็อปพลาซ่าเปิดสาวน้อยร้องไห้เดี๋ยวโดนแม่ผัวตีเอา
โลกที่มีสีสันน่ะ มันก็มันจะสวย นะ เรามาระบายสีให้โลกกันเถอะ
มินตี้เล่นกับลิลลี่ก็อย่าสนุกสนาน งานไม่ทำรำอย่างเดียวเพลงของจอยมิตรภาพ Dance Performance ลิลลี่เป็นลำธาร มินตี้เต้นกับลิลลี่
เราอยากให้โลกของเรา
งานไม่ทำรำอย่างเดียวเพลงของจอยมิตรภาพ
ไม่มีสีสันจำสีให้
บันบันสีวาซีอันนี้พี่สุดกับกั้งทำตัวเหมือนที่เกมเด็กเบบีร้องไห้หนักมากเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชายทำแบบนี้ นี่ นี่พี่งี
เติบ
บันบันสีวาซีทำแบบนี้เหมือนกับโบ๊กอะไรล่ะ ทำอยากเป็นบีเอ็มกับเว็บ
ข้ามแล้วจ้า
เหมือนกับลิลลี่กับพีกี้เปียบ
ว่ายังไงล่ะลูกเนี่ยเขี่ยข้าวเล่นมาตั้งแต่เย็นจนมืดได้นะลูกนะ
ฉีดน้ำหอมกับเพชรมาสาวน้อยตุ๊กเต้บัลเล่ได้อย่างสวยงามทำแบบนี้เหมือนกับเว็บเปียบ
มาตั้งเยอะตั้งแยะ โจก็กินน้ำอัดลมกับก๋วยเตี๋ยวกุ้งจนดูกันแล้วนะฮะ
ได้ยินเสียงเอิร์ธพูดเดี๋ยวหน่อยก็ตกรถอะไรกันขึ้น
ของงดสักมื้อนะคะจริงด้วยค่ะของงดสักมื้อนะคะงดไม่ได้จ้ะ
ฉีดน้ำหอมกับเพชรแวววาว
แม่ให้เวลาอีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวแม่ลงมา
สาวน้อยตุ๊กเต้บัลเล่ได้อย่างสวยงาม
ว่าอาหารพวกนี้คงจะหมดนะ
สาวน้อยทำแบบนี้ ตุ๊กหน้าไหมเว็บเปียบ ได้ยินเสียงเอิร์ธพูดเดี๋ยวหน่อยก็ตกรถอะไรกันขึ้น
ทำอะไรกับอาหารพวกนี้ดีล่ะ คุณแม่บอกว่าเมื่อตกลงมา
เอิร์ธตีไอซ์ทำแบบนี้แก่นไทเลนสิบหญิงคิวยี่สองหน้าต่างวรการเปียบ
ต้องให้หมด อืม คิดออกแล้วเททิ้งให้หมด
โปกาไลล่าเป็นแน็กยาทวินส์
โอ้
บาร์บี้ทวินส์
ตายละ
เบบี้ซิสเตอร์
แบบนี้เลยต้นไม้ท้องฟ้า
เบบี้ผู้หญิงเบบี้ผู้ชาย
นก
นี่ลิลลี่นี่พีกี้
หญ้า แม้แต่ก้อนเมฆ หมา แมวไก่รุ้งกินน้ำ
เนสน่ารักบราไม่น่ารักแม่มอน่ารักป้าป้าก็ไม่น่ารัก
แม้แต่พวกเรา ไม่มีสีอะไรเลย
นี่โมยา
รุ้งกินน้ำไม่มี
แม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตเดียงหุ่นดำเนินเบียบมันอยู่นี่
นั่นสิมันก็จะเป็นเส้นโค้งๆที่พาดไปเท่านั้นเอง
โฮ โฮโฮ หมาสันเบบี้น่ารักจังเลย
โลกของเรา ไม่มีสีอะไรเหลืออยู่เลย
ไลล่าอาบน้ำร้องไห้เสียงร้องไห้เสียงไห้สะอึกสะอื้นเบอร์ยี่สิบเก้า
แต่ทั้งพระจันทร์แล้วก็ดวงดาวอื่น
ทำแบบนี้นั้นเว็บ
ยังมีสีสวยอยู่นะ
โป๊กกับไลล่าทำแบบนี้ไม่น่ารัก
โลกของเรา น่าเกลียดจังเลย
น่าเกลียดจังเลย
ทำยังไงดีอะบีบีแอนไม่อยากให้มีสีเลย
ทำแบบนี้เหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบโอ้ no you lose try again
ไม่ดีเหรอแอนจะได้โลกมีสีไงล่ะ
นาเดียทวินส์ ทำเหมือนกับรุตี้บาบาซอบยับ
แต่เราทำสีไม่ได้ สีก็เลยหายไปเลย
ปุ๊บ ไข่เจียวเป็น
ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้ แอนยังทำสีให้ได้ดีกว่า
สุกิจซะจ๋า ไลล่าไข่ดาวรัตหูซาลี บาร์บี้ทวินส์
นั่นสิแล้วโลกที่ไม่มีสีสัน
เบบี้ซิเตอร์ ผู้ชายกับผู้หญิง
มันก็ไม่สดสวย
อาบน้ำทำแบบนี้มันเบบี้เลยบี
มา เรามาระบายสีให้โลกกันเถอะ
เวฟ โป๊กกับไลล่าคนหรือไหลเบอร์เลขยี่สิบเก้าทำแบบนี้เหมือนแม่โกกับอาม่าเปียบ นี่แม่โกนี่อาม่า นี่แม่โกนี่อาม่า
ถ้าไม่อยากให้โลกของเราจืดชืดไม่มีสีสัน
โบกับไลล่าทำแบบนี้เหมือนแม่โกกับอาม่าเปียบ
มีสีก็ได้นะคะ
ทำเหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบ ไมนิจิปันปันไมนิจิปันปัน
เติบโต
โนโนสแกเรนออฟดอล
ค่ำแล้วจ้า
ไม้ระนาดไม่ให้ตุ๊กตาให้แล้ว
ว่ายังไงล่ะลูก เนี่ยเขี่ยข้าวเล่นมาตั้งแต่เย็นจนมืดค่ำเลยนะลูกนะ
เสียงโดราเอมอน หน้าตามันพิงกี้แพ้หัวซาซามิสุเขาสรวยเขาสรวยคน
โดเรมอนตั้งอยู่ที่แล้ว
โดเรมอนโกรธซ่าทำแบบนี้เหมือนพิงกี้เปียบ
น้ำอัดลมกับขวด
ทำเหมือนพ่อสรวยซาสรวยคน
ก็เลยกินข้าวไม่ไหว
โดเรมอนเป็นกวาลาม่านิสัยไม่ดี
ด้วยค่ะ ขอมือ
ทำแบบนี้ไม่น่ารักทำแบบนี้มันก่อฟรุตตี้วอลซ้อมเปียบ
ไม่ได้จ้ะ เอาล่ะ
อ้าวช่วยฉันด้วยคุณครูมาสุดกันเลยนะอะไร
นี่ เดี๋ยวแม่ลงมานะ
เดี๋ยวบอกอะไรนะคนอะไรว่าสีหน้าว่าอะไรล่ะเดี๋ยวว่าอยู่เดี๋ยวว่าใส่ไม่น่ารักเลยทำแบบนี้แม่โกกาแม่เปียบ
อะไรครับนี่
โอ้ no you try again play again
จะทำยังไงกับอาหารพวกนี้ดี
นาเดียทวิน
แม่บอกว่าเมื่อกลับมา
ทำมือกับรุตตี้ราชาทุเรียนราชินีมังคุด
อืมคิดออกแล้ว
ปุ๊บ ไข่เจียวปุ๊บไข่ไก่สีน้ำลา
เหตุนี้ไม่เหมาะ
ไม่ต้องเลมอนเป็นเดต้าเอาส้มมาตีไข่ ไข่เจียวหมูหมูลูกไลล่า ไข่ดาวมาทอด ไลล่านะร้อยเสียร้อยเสียแท้เสือเสืออื่นเบอร์สี่เก้า น่าจะเบอร์ยี่เก้านะทำแบบนี้ไหมเว็บเบียบ
เบื่อฉันแสนเบื่ออาหารทั้งหลาย
มินตี้เล่นน้ำที่ภูกลองมีอาคีสีส้ม
ไก่หมูมากมายนมเนยไข่ฉันไม่อยากกิน
สวนน้ำภูกลองวอเตอร์พาร์ค
แสนเกลียดไอ้ผักใบเขียวเผ็ดนักเชียวเมื่อเพียงได้ยิน
ทั้งสัตว์น้ำสัตว์น้ำใสเสียงดังไม่มีมินตี้กรี๊ดทำไม
แต่ขนมหวานฉันชอบกิน
คาเฟ่มีสวนน้ำสวนสัตว์สวยใกล้เมืองพะเยา
ชอบไอติมลูกอมเม็ดโต
กิจกรรมแนะนำชมไร่องุ่นถ่ายรูปเล่นสวนน้ำระยะเวลาที่ใช้กับสถานที่นี้หนึ่งถึงสองชั่วโมง
ทิ้งทิ้งทิ้งฉันจะทิ้งอาหารทั้งหลาย
บิงซูอร่อย สถานที่กว้างขวางที่มีจอดรถ
แอบทิ้งและไม่บอกใครคงไม่เป็นไรถ้าไม่ได้กิน
มี สวนสัตว์ให้เดินชม ใต้ต้นไม้หลากหลายชนิดสวนน้ำน่าเล่นบรรยากาศดีมีจุดถ่ายรูปเยอะมากโดยรวมโอเคแนะนำเด็กๆชอบเลยแน่ๆสอนเรื่องการเดินทางไม่ไกลเดินทางจากตัวเมืองพะเยาประมาณเกือบยี่สิบกิโล
ไม่ได้นะ ทิ้งไม่ได้นะ
ภูกองฮิว ไร่แสนสวยที่แอบอยู่ กิจกรรมแนะนำ ชมไร่องุ่นถีบเรือเป็ดถ่ายรูปเล่นสวนน้ำ
พี่น้องสองคน
รับประทานอาหารระยะเวลาที่ใช้กับสถานที่นี้หนึ่งถึงสองชั่วโมง
โจกับแอนชอบเอาอย่างนี้ น่าสงสารคุณแม่ อุตส่าห์ทำอาหารเหนื่อยยาก โอม มนต์แห่งดวงดาว อาหารคาวหวาน จงมีชีวิต
แม่หมูแดงปรับลูกไก่ แม่ไก่แดงแสนใจร้ายอยู่ไม่ได้แสนไม่สวย
ลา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 
แม่ไก่ทำแบบนี้
แม่ไก่แดงที่แสนใจดีอยู่ไม่ได้แสนสวย
นั้นมันเป็นลูกพลับนางพยาบาล
มีผู้ช่วยคือ
ลูกหมูไม่สบายเพราะถูกโดนเพื่อนล้อ
อา โจมพลัง
ช้างจอมพลัง
กระต่ายแสน
กระต่ายแสนดี
แล้วก็
อ้าวและลูกหมูหายไปไหนล่ะ
อ้าว แล้วลูกหมูหายไปไหนล่ะ
ลูกหมูอยู่นี่จ้า
ลูกหมูอยู่นี่จ้า
กวานพะเยา มีเทเลทับบิส
เอ๊ะ แขนลูกหมูเป็นอะไรไปเหรอเนี่ย
มีสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
เออ
ภูกลองฮิว
จู่ๆมันก็เจ็บแปลบขึ้นมาเลยจ้ะแม่ไก่แดง เออ วันเนี้ย
โตมา
หมอตุ่นฉีดยาตูดใส่ลูกหมู
จ้าเอ๋ หมอตุ่นเอง มามันลูกหมูก้นโต
ลูกหมูทำมากับฟรุตตี้บาร์มอส้มเปียก
มาให้หมอตุ่นฉีดยาซะดีๆ
นี่นายาเวนส์
ไม่เอา ฉันไม่ชอบเข็มแหลมๆไม่เอาช่วยด้ว
ทำมากับฟรุตตี้บาร์มอส้มเปียก ปุ๊บ
ย
ไข่เจียวปุ๊บไข่ไก่ซีอิ๊วปลา
ก็ลูกหมูไม่สบายทุกวันแม่ไก่แดงก็เลยให้หมอตุ่นเป็นของขวัญยังไงล่ะจ๊ะ
ไม่ต้องเป็นเลมอนเป็นเด็กนะ
ถูกใจไหมล่ะ
อาซอมาตีไข่ ไข่เจียวหมูพูนทอด
ลูกหมูขอโทษครับลูกหมูเปล่าไม่สบายนะลูกหมูโกหกเอง
ไลล่า ไข่ดาวมาทอ ด
ลูกหมูขี้เกียจทำ
โป๊กไข่ไลล่าทำแบบนี้เหมือนลูกหมูขอโทษลูกหมูขี้เกียจทำงานเพราะถูกโดนหมอ
ลูกหมูผิดไปแล้วขอโท ษ
เอาล่ะเอาล่ะ
ตีทำโป๊กไก่ไลล่าของระดับยี่เก้าเบียมกับเวฟเบียม
ถ้ายอมรับผิดก็จะให้อภัย เลิกแกล้งลูกหมูได้แล้วล่ะหมอตุ่น
แหม เลิกเร็วไปนะกำลังสนุกเชียว
หมอตุ่นทำเหมือนเกาะฟรุตตี้คุณหมอสับปะรด
จ๊ะ ถูกใจไหมล่ะ
ลุงหมูกระโดดโลดเต้นลูกหมูไม่สบายลูกหมูกระโดดโลดเต้นเพราะถูกโดนแม่ไก่ดุทำแบบนี้นั้นมันเป็น
ลูกหมูคงจะหิวแย่แล้วล่ะเอาอาหารขึ้นไปให้ดีกว่า
คิปเปอร์ไทเกอร์รัชไทเกอร์เป็นกลับเป็นโดเรมอน
ตัว อะไรใช่ไหมเนี่ย ร้ายจ จริงๆทั้งโกหกทั้งเอาเปรียบเพื่อนๆป่า
โป๊กกับไลล่าอาบน้ำคอเรือไหลเบอร์ยี่สิบเก้าโป๊กกับไลล่าเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายไม่น่ารักเลยทำแบบนี้เหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบ
ร้ายจริงๆ ทั้งโกหกทั้งเอา เจ้าลูกหมูโกหกมาตลอดใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวลูกหมูโก
ร้ายจริงๆ
ลูกหมูกระโดดลูกเต้นเดี๋ยวโดนแม่ไก่ดุ
ทั้งโกหก ทั้งเอาเปรียบเพื่อนๆแบบนี้ต้องสั่งสอนให้เข็ด
อย่างนี้ต้องสั่งสอนให้เข็ด
เอาล่ะงานทุกๆอย่างก็หมดละ ร้ายจริงๆร้ายจริงๆทั้งโกหกทั้งเอาเปรียบเพื่อนๆร้ายจริงๆทั้งโกหกทั้งเอาเปรียบเพื่อนๆร้ายจริงๆอ่ะเอาอาหารขึ้นไปให้ดีกว่า
แม่ไก่ใจร้ายใจดำเพราะถูกโดนหมูกระโดดหมูกระโดดเดี๋ยวโดนแม่ไก่เดียว
โกหกมาตลอดใช่ไหมเนี่ยร้ายจริงๆอ่ะเอาอาหารขึ้นไปให้ดีกว่า อ่ะเอาอาหารขึ้นไปให้ดีกว่า
นี่หนูทารกหนูทารกหนูทารกเล่นกับโมย่า
ทั้งเอาเปรียบเพื่อนๆอย่างนี้ต้องสั่งสอนให้เข็ด
โอเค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 
เอาล่ะงานทุกๆอย่างก็หมดแล้วต้องขอบใจเด็กดีเด็กขยัน
หนูทารก น่ารักจริงๆเลยนักรักโมย่าที่สุดในโลก
ที่ช่วยกันทำงานนะจ๊ะ วันนี้แม่ไก่แดงมีอาหารพิเศษเลี้ยงขอบคุณทุกๆตัวด้วยรับรองถูกใจแน่ๆ
หนูทารกน่ารักจังเลยโมย่า
เริ่มจากช้างน้อย
ช่วยด้วยหนูที่ถามคุณครูมาสกัดใจไม่ได้ไร
โอ้โห พายแอปเปิล
หมูกระโดดรถได้บนเดียวใจร้ายจริงๆเพราะถูกโดนแม่ไก่ดุ
ร้ายจริงๆ ทั้งโกหก ทั้งเอาเปรียบเพื่อนๆอย่างนี้ต้องสั่งสอนให้เข็ด
อย่างนี้ต้องสั่งสอนให้เข็ด
ร้ายจริงๆทั้งโกหกทั้งเอาเปรียบเพื่อนๆอย่างนี้ต้องสั่งสอน ร้ายจริงๆทั้งโกหก
โอเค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 
ทั้งเอาเปรียบเพื่อนๆอย่างนี้ต้องสั่งสอนให้เข็ด
แม่มดน่ารักป้าป้าก็ไม่น่ารัก
เอาล่ะงานทุกๆอย่างก็หมดแล้วต้องโกหก เอาโกหก จะหิวแย่แล้วล่ะเอาอาหารขึ้นไปให้ดีกว่า
ลูกหมูกระโดดรถเต้นเพราะถูกโดนแม่ไก่ดุ
เจ้าลูกหมูโกหกมาตลอดใช่ไหมเนี่ย เจ้าลูก
โอเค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 
ร้ายจริงๆทั้งโกหก
โดเรมอนโกรธเศร้าทำแบบนี้เหมือนกับเป็นกวางลาม่าเหมือนพี่กี้เลย
ทั้งเอาเปรียบเพื่อนๆอย่างนี้ต้องสั่งสอนให้เข็ด เอาล่ะงานทุกๆอย่างก็หมดแล้วต้องขอบใจเด็กดีเด็กขยันที่ช่วยกันทำงานนะจ๊ะวันนี้แม่ไก่แดงมีอาหารพิเศษเลี้ยงขอบคุณทุกๆตัวโกหก เจ้าลูกหมูโกหกมาตลอดใช่ไหมเนี่ย ร้ายจริงๆ ทั้งโกหก ทั้งเอาเปรียบเพื่อนๆ แบบนี้ต้องสั่งสอนให้เข็ด
กำนันฮิปโปคืนชีพ
เอาล่ะ งานทุกๆอย่างก็หมดแล้ว ต้องขอบใจเด็กดีเด็กขยันที่ช่วยกันทำงานนะจ๊ะ วันนี้แม่ไก่แดงมีอาหารพิเศษเลี้ยงขอบคุณทุกๆตัวด้วย
กระร้องร้องไห้หน้าตาตาไปยี่สิบเก้าทำแบบนี้หน้าตาเป็นโซเพียงพระราชพูดอย่าไปอาย มนตรี กำนันฮิปโปคืนชีพ ทุกคนร้องไห้กันหมดเลยเพราะถูกโดนลิงเดียว พระราชพูดอย่าไปอาย
ทานโทษนะ
กระร้องเป็นภาษาจากนิตยา
มัวแต่แค่ใส่ชุดผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม
ได้ยินเสียงปุกก้า
ทำให้ยากขึ้น
ปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้บอลซอมยัง
ลืม
ที่ทำการหมู่บ้านตลาด
รีบไป
นี่คืออะไรคือว่าสแกรี่บานี่ โอเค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  หมู่บ้านสัตว์หันษา
แหม่
แม้นั้นเห็นแข็งแรงอยู่เลยไม่น่าเลย
ยังเห็นแข็งแรงอยู่เลย ไม่น่าเลย
แม่ไก่วันนี้อากาศดีจังเลย
ต้องรีบไปบอกผู้ช่วยแพนด้า ที่ที่ทำการหมู่บ้านซะแล้วล่ะ
ที่ทำการหมู่บ้านตลาด
อุ๊ย แย่ละสิ
อืม
โอ้
อ้ายช่วยด้วยไก่เป็นไก่เหรอ
ลืมซะสนิทเลย ต้องรีบไปซื้อของที่ตลาด
ที่ทำการหมู่บ้านตลาด
ทำยังไงดีล่ะ โอ้ยทำยังไงดีเนี่ย
ไปไม่ทันโอ๊ยทำยังไงดี
เจอคุณหมูพอดีเลย
เจอคุณหมูร้องเพลง
จะฝากคุณหมูไปแจ้งข่าวแทนเราซะหน่อย
นี่คุณหมู
นี่คุณหมู
คุณหมูรอด้วยคุณหมู
คุณหมูรอด้วยคุณหมู โอ้ยแหมเห็นอ้วนๆแบบเนี้ย
โอ้ยแหม เห็นอ้วนๆแบบนี้เดินไวเหมือนกันนะคุณหมู
เดินไวเหมือนกันนะคุณหมู อ้าว
อ้าวแม่ไก่นั่นเองนี่ล่ะ
แม่ไก่นั่นเองล่ะ หิ้วตะกร้าใบโตๆเดียวจะไปตลาดเหรอ
นี่แทนดี้ คุรุรินจังเป็นเวฟ
เออ แล้วมีอะไรกับฉันล่ะ
เล่นกับหมีกันอย่างสนุกสนาน
มีสิ มี
ดีสิดีสิดี
คืออย่างนี้นะ พอดีวันนี้ฉันเดินผ่านหน้าบ้านลุงกำนันฮิปโปน่ะ
แม่ไก่ทำแบบนี้เหมือนเป็น
เห็นลุงกำ
แม่มดน่ารัก คุณหมูเคาะประตู
เจ้าลิง
จาเลง
เจ้าลิง
จาเลง
อยู่บ้านหรือเปล่า
อยู่บ้านหรือเปล่า ไม่มีวรพันธ์เดี๋ยวเรียกว่าจังให้สิก้าอยู่ลูกสิก้าคุณสร้างเดี๋ยวยี่ห้าน้ำยี่เจ็ดยี่ห้าสิแอด
ฉันมีเรื่องจะ ก็รีบแต่งตัวออกจากบ้าน ตรงไปยังที่ทำการหมู่บ้านเพื่อแจ้งข่าวกับผู้ช่วยแพนด้าทันที
ลิงวิ่งเร็ว เพราะถูก ตอไม้สะดุด ลิงเจ็บเข่า
รีบร้อนไปหน่อย สะดุดหกล้มเลยเรา
ลิงสะดุดหกล้มเลยเรา
เจ็บจริงๆไม่ได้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 
ลิงเจ็บเข่า ลิงทำไมรู้สึกเศร้าล่ะ
ต่อไป
หน้าตาไหวสารเยอะไทยสิก้าสุติกาวุฒิสายยี่ห้าน้ำ
เฮ้ยเจ้าลิง มีอะไรอ่ะ วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
เนสน่ารักไรไม่น่ารักแม่พอน่ารักป้าป้าก็ไม่น่ารัก
มีข่าวด่วน ข่าวใหญ่นะสิ โอ้ย มีข่าวใหญ่อะไรอ่ะบอกให้ข้าฟังบ้างสิ
ตัวก็เดินร้องไห้ไปตลอดทาง
ทุกคนร้องไห้กันหมดเลย กระร่อนร้องไห้น่าสะอาดสะเอื้อนเบอร์ยี่สิบเก้าทำแบบนี้เหมือนกับเป็นธนาโชติแซ่จ๋าว
กระรอกเป็นอะไรเนี่ย ถึงมาเดินร้องไห้แบบเนี้ย
เจ้าเป็ด
เจ้าเป็ด
เจ้าไปอยู่ไหนมา
เจ้ายีราฟนะสิ
นี่รู้ข่าวหรือเหรอ
กระรอกร้องไห้
ว่าท่านกำนันฮิปโปน่ะตายซะแล้ว
ทำแบบนี้น่าสะอาดสะเอื้อนเบอร์สี่เก้าทำแบบนี้เหมือนกับเป็นธนาโชติเปียบ
ฮะ กำนันฮิปโปตายแล้วเหรอเนี่ย
เจ้าฮิปโปตายแล้วเหรอเนี่ย
ใครใครใคร ใครใครบอกเจ้าล่ะฮะ
ก็เจ้ายีราฟน่ะสิบอกว่าตอนนี้ยีราฟไปที่บ้านลุงกำนันแล้ว
เจ้ายีราฟนะสิ เดี๋ยวเจ้าลุงกันนอนฮิปโปกันไปนะ
ข้าก็จะไปงานศพท่านลุงกำนันเหมือนกันนั่นเนี่ย
ฮะ
น่าจะเจ้ายี่สิบเก้าแล้ว กระรอกมันทำมันลูกหวยก็จะดีว่าเดี๋ยวดีจะแกที่บ๊อบอัพ
มันรู้ได้ยังไงกัน ก่อนที่เราจะไปหาท่านผู้ช่วยแพนด้าเรายังเจอเจ้ายีราฟและเล่าเรื่องที่ลุงกำนันไม่สบายให้เจ้ายีราฟฟังเองนี่นะ
ปันปันฉีดวัคซีนทำแบบนี้เหมือนโป๊กกับไลล่าคอหรือไหล่เบอร์ยี่สิบเก้า
เราต้องรีบไปที่บ้านลุงกำนัน
โป๊กกับไลล่าเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายไม่น่ารักเลยทำแบบนี้เหมือนแม่โกกับอาม่าเปียบ
ไปเห็นกับตาตัวเอง
ข่าวการป่วยของท่านลุงกำนันพูดกันจากปากต่อปากของสัตว์มากมาย จนในที่สุดก็พูดกันปากต่อปากไปอีกว่าลุงกำนันฮิปโปได้ตายจากไปแล้ว ซึ่งข่าวนี้สร้างความตกอกตกใจและเศร้าเสียใจให้กับสัตว์ในหมู่บ้านยิ่งนัก
ทุกคนร้องไห้กันหมดเลย เพราะถูกโดน ลิงด่า
และข่าวนี้ก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว
กำนันฮิปโปตายแล้ว
จนรู้กันไปทั่วทั้งหมู่บ้าน
ทุกคนเสียใจร้องไห้
สัตว์ทุกตัวต่างเดินทางไปยังบ้านของลุงกำนัน
โอ้
รวมทั้งแม่ไก่ซึ่งเป็นต้นเรื่องด้วย
บ้านลุงกำนันเดี๋ยวลุงกำนันเขาตายไปแล้ว แม่ไก่ขอโทษแม่ไก่เสียใจหนักมาก
เมื่อเช้ายังคุยกับท่านกับ
ก็ยังเห็นดีๆอยู่เลยทำไมวันนี้ถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ นี่เจ้าเป็ด
นี่นี่พิงกี้
เดี๋ยวเจ้ารีบไปตามตาหมอนกฮูกไปดูอาการของเจ้าช่วยเลยนะจ้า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 ท่านผู้ช่วย
เนสน่ารักบรายไม่น่ารักแม่บอลน่ารักป้าป้าก็ไม่น่ารัก ไอคอนควิสทาดอ was longest slide ever
เจ้าเป็ดรีบตรงรีบไปบ้านของหมอนกฮูกตามคำสั่งของผู้ช่วยแพนด้าทันที ตลอดทางมันเห็นสัตว์ทั้งหลายซึมเศร้า และบางตัวก็เดินร้องไห้ไปตลอดทาง
เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง
แล้วกระรอกเป็นอะไรไปเนี่ยถึงมาเดินร้องไห้แบบ
กระรอกร้องไห้น่าสะอาดสะอาดเบอร์สี่เก้าแบบนี้มันธนาชอบยับ
นี่รู้ข่าวหรือ
เด็กผู้ชายทำแบบนี้ไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเขาไม่เก่งเด็กผู้หญิงเก่ง เด็กผู้ชายเป็นปีศาจเด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้า ฮ่องฮ่องฮ่อง หมาซันเบบี้เห่าใส่หมูย่า พ่อร้องเพลง Frozen อยู่เด็กมันร้องไม่เป็นเด็กกรี๊ดใส่หูพ่อ เด็กผู้ชายเป็นผีเด็กผู้ชายเป็นผีเด็กผู้ชายปีศาจเด็กผู้หญิงนางฟ้า <laughs> กระมิคาราโอเกะ น่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน เด็กผู้ชายไม่น่ารักเลยเด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง โดเรมอนกลายเป็นกวางลาม่าทำแบบนี้เหมือนฮิกกี้เปียก
นี่นี่
พ่อร้องเพลง Frozen อยู่เด็กมันร้องไม่เป็นเด็กกินใส่หูพ่อ พ่อร้องเพลง Frozen เป็นส่วนเด็กร้องเพลงไม่เป็น เด็กเป็นนางมารร้าย เด็กกรี๊ดใส่หูพ่อ เด็กทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย เพราะถูกโดนพ่อร้องเพลงเด็กกรี๊ดใส่หูพ่อ เด็กทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำแบบนี้มันกับฟรุตตี้วอลซ้อมเปียก เด็กผู้ชายเป็นปีศาจเด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้า เด็กผู้ชายไม่ไม่สวยเด็กผู้หญิงสวย เด็กผู้ชายไม่งามเด็กผู้หญิงงาม โอ้ โห เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กผู้หญิงที่ทำแบบนี้น่ารักเด็กผู้ชายไม่น่ารัก โดเรมอนทำแบบนี้เหมือนกับเป็นพีกี้ โดเรมอนเป็นกวางลาม่าไม่น่ารักเลยโดเรมอนโกรซ่าทำแบบนี้เหมือนกวางลาม่าเปียก พ่อร้องเพลง Frozen อยู่เด็กมันร้องไม่เป็นเด็กกรี๊ดใส่หูพ่อ พ่อไม่ร้องเพลงให้เด็กฟัง เด็กกรี๊ด พ่อร้องเพลงเอลซ่า เด็กไม่เป็น เด็กโกรธเดี๋ยวเด็กเป็นนางมารร้ายเพราะถูกโดนพ่อร้องเพลง Frozen เด็กกรี๊ดใส่หูพ่อ เด็กผู้ชายปีศาจเด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้า Again again เดี๋ยวเด็กผู้ชายเป็นนางมารร้ายเด็กเด็กผู้หญิงนางเป็นนางฟ้า